คุณผู้ชมครับวันนี้เท็ดดี้เขาบอกว่าก็จะพาพวกเราไปสแกนความกรอบเอาใจสายชิมยามค่ำคืนนะครับกับเมนูกรอบในวันนี้ต้องเป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้ชมหลายๆท่านแน่นอนเลยเราตามเท็ดดี้กันไปเลยนะครับ
สวัสดีครับผมเท็ดดี้นะครับอยู่กับคุณพีคกูรูด้านความกรอบอร่อยนะครับวันนี้คุณพีคพาผมมาที่ไหนครับ
ที่นี่คือร้านเฮียเล้งข้าวต้มเบวุ้นถนนนางลิ้นจี่ครับ
ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะครับคือร้านข้าวต้มที่มีอาหารหลากหลายมากที่สำคัญอร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะครับเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึงตี 1นะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับเรียกได้ว่าใครเนี่ยที่ชื่นชอบรับประทานอาหารช่วงเย็นเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับและเหตุที่เราสองคนนะครับมาที่นี่ก็เพราะว่าได้ข่าวว่ามีเมนูกรอบอร่อยให้เราสองคนมาสแกนครับคุณพีคคือเมนูอะไรครับ
เมนูที่เรามาสแกนความกรอบวันนี้นะครับคือ3ชั้นทอดน้ำปลาครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับแค่ชื่อก็น่าทานแล้วเดี๋ยวไปพิสูจน์ความกรอบอร่อยพร้อมๆกันนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเมนูของเรานะครับ3ชั้นทอดน้ำปลานะครับต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยที่สำคัญนะครับดูกรอบอร่อยแล้วก็สีเหลืองทองน่าทานมากๆครับคุณพี่ครับเห็นแบบนี้อดใจไม่ไหวแล้วครับเรามาชิมพร้อมๆกันเลยนะฮะโอเคครับ
สัมผัสคำแรกรู้สึกถึงความกรอบนอกนุ่มในรสชาติกลมกล่อมจริงๆครับคุณเท็ดดี้ผมขอสั่งกลับบ้านด้วยนะ
โอ้โหคุณพีชจะสั่งกลับบ้านซะแล้วใจเย็นๆครับคุณพีชก่อนสั่งกลับบ้านเดี๋ยวขอไปดูเคล็ดลับความกรอบอร่อยของทางร้านก่อนนะครับ ไปเลยครับ
อันดับแรกก็จะเป็นหมักด้วยผงชูรสนะคะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ เราก็จะเอามาคลุกกับแป้งประกอบอาหารตาโกกิ แล้วนำไปทอดค่ะ และเคล็ดลับคือเราเลือกใช้แป้งประกอบอาหารตาโกกิ สัดส่วนคงที่ไม่ต้องผสมเองค่ะทำให้3ชั้นทอดน้ำปลาของเรากรอบอร่อยไม่อมน้ำมันค่ะ รสชาติดีแบบนี้ลูกค้าติดใจแน่นอนกินที่ร้านเสร็จต้องสั่งกลับบ้านทุกรายค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณแอนนะครับจากร้านเฮียเล้งข้าวต้มเบียร์วุ้นนะครับที่มาเปิดเผยเคล็ดลับความกรอบอร่อยกับเมนู3ชั้นทอดน้ำปลานะครับกรอบอร่อยแบบนี้นะครับผมและคุณพีคนะครับกูรูด้านความกรอบอร่อยเนี่ยขอมอบกระเช้าจากผลิตภัณฑ์โกกิให้ละครับขอบคุณครับ
เราได้สแกนความกรอบให้กับเมนู3ชั้นทอดน้ำปลาการันตีแล้วรสชาติดีกรอบอร่อยจริงๆกดไลค์ให้เลยครับ
เมนูกรอบอร่อยที่กลายมาเป็นเมนูเด็ดประจำร้านแบบนี้แล้วก็เพราะว่าเขามีเคล็ดลับดีๆอย่างโกกินี่เองครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เราไปสแกนความกรอบอร่อยที่ไหนแล้วก็คุณผู้ชมลองแนะนำกันมานะครับแต่อย่าลืมล่ะกรอบอร่อยถูกใจใช้โกกินะครับ